มาแล้ว
สวัสดีครับทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับผมลูกพี่กฤษณะธนากร ไปครับพี่น้องมันนี่เกี่ยวเขานะครับผม มันขึ้นไทยเรามันก็เกี่ยวครับ ขึ้นเทรลเลอร์ให้ดูหน่อยครับขั้นที่ไม่มีบันได โอ้มันก็จิเดิงดับเดิงดับขึ้นแล้วพี่น้องมันสิขึ้นได้เจ้าก็บอกไป มันต้องมีแนวขึ้นเหรอผมว่าขึ้นได้บ่ หวัดดีลูกพี่ธนากรมาเลยหวัดดีบ่าวแทนสายสีเฮา
ซึ่งวันนั้นแต่ว่าเราต้องเอา รถคันไหนใช่ไหม
ไอ้หกรอบอะครับ
ของรอบ
ผมหมายถึงอันไหนครับหมายถึงอันไหน
เอามาใส่ไอ้ เอามาใส่ ตั้ง
ผู้ใดคือเกี่ยวเขาบ่แล้ว
เอามาใส่ฟาง เอามาใส่ฟาง เดี๋ยวเดี๋ยวผม
สวัสดีลูกพี่ธนากรสวัสดีครับ บ่ได้ เปิดหน้าบ่โอ้กล้องมีปัญหาพี่น้อง ขออภัยขออภัยครับมื้อนี้บ่ได้เปิดหน้าเด้มื้อนี้
เอออยู่ไสน้อ เดี๋ยวเด้อลูกพี่นกผมเบิ่งก่อน
ครับ
อยู่ไส หัวหน้าหยองครับ
ครับผม
เออหัวหน้าหยองเพิ่นซื้อแนวอัดเขาเอิ้นหยังอะที่เก็บฟางให้แหน่ มันเฮ็ดจั่งใดรึ
หางที่ว่า
รถเก็บฟาง แม่นแม่นครับหางเก็บฟาง
ได้เดี๋ยวซื้อให้เดี๋ยวซื้อให้
หางเดียวเด้อ
สอง เอาหางเดียวบ่
ครับหางเดียวครับ
เอาแบบมีแนวขีบบ่
จักแหล้ว <laughs> ได้เบิดครับได้เบิด
ก็ซั่นก็เอาคันนี้ไปก็ได้ครับ
ครับ
โอเคครับเรียบร้อย
วิ่งอัดฟาง
เอาพวกรีบ
ขอบพระคุณสำหรับดาวลูกพี่20ดวง ลูกพี่บิวไม่ยังบ่โตมื้อนี้จะขึ้นมาส่งได้ข่อยจะมากข่อยบ่ลูกพี่ขอพูดได้หลาย
<laughs> ยังก็ ต้องยาวอ่ะ
รักลำเอียงเนี่ยลูกพี่บิวเนี่ย
ขอบคุณครับ20ดาวลูกพี่ขอบคุณครับขอบคุณ
โอ้โดเนทให้ผมไป20ไม่ได้เลยครับ
BIW มิยาโมโตะส่งดาวให้แล้วเด้อ20ไปไม้ยมกไม้ยมก
ไปเพิ่นว่าบูทไปไหมใหญ่ยมกไหมยมกเพิ่นว่า
มัน donate แล้วเท่าไหร่หัวหน้าบอย
สิริคือเว้าไวแต่ว่าสิริ
อะไรนะครับ
มัน donate แล้วเท่าไหร่กี่บาท
20ครับพี่
donate แล้ว20
ผมยังไม่ได้ทำโดเนทเลยครับ
โดเนทให้ผมเป็นพันก็ได้ขอบคุณ75ดวงดาวโอ้ลูกพี่บิวมิยาโมโตะเมาหรือจังไดน้องมื้อนี้เนาะ
โอ้ ไม่ธรรมดาครับเนี่ยอะไรลำเอียงอีกแล้
ไม่ธรรมดา รอผมไป น่าจะ
ว
ให้ผมไปสร้างบ้านด้วยที่สกรรมได้เลย
เอา เอา
ขอบคุณครับขอบคุณหัวหน้าบิวมิยาโมโตะเอาอีกแล้ว
ปิ๊กปิ๊ก
75ดวงดาวอะ
ปิ๊กปิ๊กซอยเนี่ยลูกพี่มาซอยเนี่ย เห็นผมบ่ มาซอยนะครับ
BIW มิยาโมโตะส่งดาวให้
มันนานุ
ยับ
แล้วเด้อ 75
มันนานุมาซอยผมหน่อยเด้อ มาซอยผมเนี่ย
ฮะ
มาซอยผมเนี่ยครับ
ไปยังเนี่ย
ขี่ลงมาครับขี่ลงมาครับ
หวัดดีพี่น้องขอบคุณหลายๆครับดวงดาวครับผมพี่น้อง
ติดยังครับ
ขอบคุณลูกพี่ขอบคุณหัวหน้าบิวนำ ส่งมาให้แน่พี่น้องขอสิไปกดเอาเป็นเงินมาเดี๋ยวมาซื้อมอไซค์เด็ด
ติด ติดฟางครับ
ลูกพี่บอยเราเสร็จแล้วนะครับเนี่ย
ครับเสร็จแล้วครับหัวหน้าไปเลยไหมครับ
ไปนาไหน ไปเลยครับไปเลยครับเรา
มีข้างๆตรงนี้ครับหัวหน้า
ไปครับไป ตามเลยครับนำ
เอ้าหัวหน้าตะวันขึ้นไปขึ้นจังซั่น
หัวหน้าใหญ่มาหากันบ่ล่ะลูกพี่ใหญ่มาหากันก็ได้เด้
ยกผมนะครับลูกพี่
มาเร
ง่ายเลยิ่ครับ
ม บอกไม่บอกหัวหน้าตะวันกับหัวหน้านุกย้ายมาหาเราก็ได้จะได้เข้ากล่องไง
ได้ครับเดี๋ยวผมกูรถนะครับ
เพราะว่า หน้านั้นกระทิมไว้หันละครับหน้านั้นนะ
แก้วครับลูกพี่ แก้วครับลูกพี่
โอ้ หมกลิบมันแรงแท้
อู้รถไถซิ่งเกินเอ้ยไม่ใช่รถไถรถเกี่ยวซิ่งเนาะ เสียงเร้าใจมากเลย
เฮ็ดหยังเลย
ไอ้เจ้าจักไรหลายไรอยู่หัวหน้าธนากรหลายไรตัวหัวหน้าบอยแล้วแต่เพิ่นครับมัน
โอ้แก้วครับแก้ว
ลงเลย
ฝากติดตาม YouTube นำด้วยครับลิงก์อยู่ใต้คลิปก็มีนะ
เอาความแล้ว ตายหัวหน้ายอม
ทาง YouTube นะ ครับผม
พวกรีบความแล้วครับ
อะไรก็ครับ
หัวหน้ายังว่ามาว่ามาลูกพี่ว่ามา
พวกรีบความแล้ว
ใช่
ไปพวกรีบความแล้วประเทศน่ะ
เด้อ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  ผูกกันเด้อ
ซอยกันเอาเด้อทางนั้นสองคนเพิ่น
โอ้ของผมกระตุกมาก หัวหน้าลื่นไหมครับ
โอ้ยเกือบหัวแตก
โอ้ มาดูครับ
มีเดียมไงครับผมมีเดียม
อ๋อครับผม
โอเคครับป้า เอาติดยังเนาะบัด เอา
ต้นผมนะครับ
YouTube ติดตามไลฟ์สดกระแสแล้วเว้ยเจ้าจะแม่นเก่งอีหลีลูกพี่สุดยอด รถเกี่ยว2คันครับมากับพ่อหน้าบอย BB GAMER no.2นะครับฝากติดตาม YouTube นำนะครับพี่น้อง
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวโอเคที่อย่างเท่านี้
โอ้ต่ำทางนี้มันก็บ่ได้แล้ว ขนาดต้องต่ำทางนี้
เดี๋ยว ครับเดี๋ยวผมไปวนมาทำใหม่ครับ
มันเอาไอ้นี่ลงได้นะครับเสี่ยบอยใช่ไหม ไอ้ที่เกี่ยวมันนะไอ้ที่เกี่ยวมันนะ
อันไหนครับ ใช่ ใช่ใช่ครับหัวหน้า กดเมาส์นะครับหัวหน้า
ต้องกดมาเอาเนาะ
เออขอบคุณครับโอ้ไป
ครับยืดยืดยืดได้ด้วยครับหัวหน้า
ฟังเราได้เลย
เดี๋ยวดูดี
โอ้คลิปกระตุกมาก
โอ้แก้วแก้ว
โอเคขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วโอเคขอบคุณครับ
ครับผม
แต่ผมก็ยึกยักอยู่นะหัวหน้าบอยนิดหน่อย
ปัญหา
มีแอบยึกยักอยู่
น่าจะเป็นผมอัดนะครับหัวหน้าแล้วดึงกันนะครับ
ลูกพี่นกครับ
ผมเปิดเซิร์ฟด้วยนะครับหัวหน้า
ผมว่า
น่าจะ
เราไปเอาสิบล้อมาใส่ข้าวดีกว่านะผมว่า
มีส่วนเกี่ยวข้องครับ
แมนแมน
โอ้ยขอบคุณหลายๆลูกพี่ธนากรติดตามทั้งสองคนเลยติดตามให้3คนเลย ติดตามหัวหน้าธนพัฒน์แข็งแรงนำเสียเจ้าของหมอเพิ่น
เอาใส่ฟางบ่
บ่เอามาใส่ข้าวครับพี่ลูกพี่
เข้าใส่ครับ
ครับฟางนี่ เอาหัวหน้าบอยไหม
อ๋อ ฟังมันนะบอยอ่ะ
แต่ของผมมัน
ครับ
ได้ได้ได้ครับ
ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับยังถือว่าดีอยู่
โอ้ผมแย่เลยครับหัวหน้า กระตุกจัด
ขนาดตะวันไม่กดอย่างไงมี
หืม
ดี
วีครับเอ้ยวีเอาลงแล้วก็ บีปั่นแต่ว่าอัดฟางครับ
ตามมันไป
น่าจะขับในรถยังกระตุกเลย ถ้าดูเบาะอย่างเดียวไม่ค่อยกระตุกนะครับหัวหน้า เหมือนปิดตาหัวหน้าแบบดูเบาะดูที่งวงเกี่ยวไม่กระตุกเลยนะครับหัวหน้า
ภายในเนาะพี่น้องภายในนำ
ไปหัวหน้าตะวัน ใช่ใช่ครับ
ครับ
ดูภายในไม่กระตุกเลยครับหัวหน้า
ของผมก็ไม่รู้ครับดูยังไงก็เหมือนเดิม เดียวเลย
โอ้โหลื่นหัวแตก
เนี่ยมีปัญหาครับ หัวหน้านุไปไหนครับ
ไปหาหัวหน้ายองครับโอ้หัวหน้าบอย
เดี๋ยวผมต้องกลับเอามาโดะ เอา ก่อนหน่อยครับ
สวัสดีพี่น้องนะครับรอบดึกดื่นเที่ยงคืนเฮาเก้าคนนะครับ
หัวหน้าตะวันแบบสิบล้อมากันเลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้ครับหัวหน้านุ
หน้าตะวันแบบ10 ล้อมากันเลยครับ
นี่ครับผมออกมาแล้วครับ โอ้
เอ้า ถอดลูกอยู่แล้ว
ใครถอดลูก
หัวหน้านกคนมักถอดลูก
ถึงลูกถึงเต้า
ได้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจอดก่อนจอดก่อนจอดก่อน นายกจอดก่อนจอดก่อนก่อน เอ้า
ไม่ได้ออกมาบ่แม่นหรือ
ขึ้นหลัง มันขึ้นหลังออกมาบ่ได้
มันบ่ได้เตะ
หัวหน้าเกี่ยวก่อนนะครับเดี๋ยวผม ให้บอทมัน นำครับ เดี๋ยว
ได้
ไอ้หัวหน้านุครับ
ผมไปเอารถเกี่ยวมาอีกคันหนึ่ง
อ๋อได้ครับ
หัวหน้านุ หัวหน้านุแล่นแล่นแล่นอันนี้เลยแล่นอัดเลย
แน่นนี่ผมเล่นตามอยู่แล้ว
แจ๋ว
โอ้ยอายผมติดตามแต่ว่าแสนหัวหน้าท็อปเฉยๆขอบพระคุณหลายๆลูกพี่ทั้งพี่บอยและก็นายองคนเบิ่งใหม่ครับขอบคุณหลายๆลูกพี่ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้เด้อลูกพี่ท็อปเด้อ คนมาหน่อยแต่มื้อนี้น่าจะรับกันเบิดแล้วล่ะพี่น้องช่วงนี้อ้ายก็บ่ค่อยได้ใส่ใจกับ stream ปานใด งานก็หลายพี่น้องหลายด่างหลายด่านพี่น้องโอ้เงินก็เบิดก็พอเงินบัดนี้เอ้า โควิดก็พอโควิด เลิกงานช้านำพี่น้องหลายอย่างอยู่ เดี๋ยวต่อไปก็สิพยายามมาคือเก่าล่ะแต่เว้นไปเวียนแต่เว้น
ยกบ่ขึ้นลูกพี่ ยกอัดฟางบ่ขึ้น
มันบ่ได้ออกมาครับ
อืม พี่บอยครับ
ครับผม
ให้ผม
หวัดดีพี่น้องนะครับหวัดดีแบบดึกๆอะเบิ่งกันก็รอแค่แลนี่เฮาพี่น้องเฮา นิดๆหน่อยๆก็ มีแห้งแล้วครับบ่เป็นหยังดอกพี่น้อง
ต้องคนนานยองแสงเหล็กผู้มีฟัง
อ๋อผมระบบใดนี่ โอ้ระบบหม้อมาตัวนี้พี่ขอโทษครับ ระบบหม้อมาผมมีให้อัดติไร <laughs> เฮ็ดเต็มแล้วเฮ็ดเต็มแล้วระบบหม้อมาครับหม้อมามันกระจายฟาง
ฮะ ว่า เฮ็ดเซ็นกันด้วย
เฮ็ดเต็มแล้ว
ผมเล่นอ้อมด้วย
ผมเฮ็ดให้แล้วครับ
ขอบคุณครับ
ผมอยากได้ Farming 22หัวหน้าไผส่งให้ผมเล่นหน่อยมันสิไปเล่น
<laughs>
มันต้องซื้อก่อนเลยเขายังบ่เปิด
น่าจะเป็น เซิร์ฟยังเทรดอยู่มั้งครับแบบตัวเกมนี่มันอยู่ในระบบในระหว่างพัฒนา
อ๋อ
เอารถไถมาอัดฟางหรอพี่ก็อัดอยู่ครับเอาหัวหน้านกเอารถยังมาอัดฟาง ขั้นนี้บ่อ๋อหัวลาก
ถ้า ถ้าทำภาพสวยเยอะผมว่าอนาคตนั่นต้องใช้ การ์ดจอสูงนะครับนะฮะ
ใช่แล้วครับแต่ถ้าตัวเกมเขาเสถียรก็ไม่เท่าไหร่หรอกครับผมเกมสวยๆบางทีก็
อ๋อ
อยู่ที่เซิร์ฟเวอร์เหมือน GTA เห็นไหมภาพสวยนะ แต่ก็คอมไม่แรงก็พอเล่นได้อยู่
อ๋อครับ
นะ ต้องดูที่เซิร์ฟเวอร์เกม ปิกปิกปริกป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 ริกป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 ิก
คันนี้ก็บ่มีเสียงครับ
เอารถได้ผม อะไรก็ครับ
คันนี้ก็บ่มีเสียงครับตั้งแต่
ไพ่ล่ะครับรถคือครับลัดปลาลัดดงดีครับบอสเป็นบ่เนี่ย
ตะวันขี้งกจัง
เนาะ อันไหนพี่
เก็บหมดเลยที่อัดฟาง <laughs> มันเอาขึ้น10 ล้อได้เลยครับ
บูลง3คันครับมัน
อะไรนะพี่
มันเอาขึ้น10 ล้อได้ไหมครับ
เดี๋ยวผมสมาร์ทให้เบิ่งอยู่ครับพี่น้อง
ฟางเหรอครับ
อ่าใช่ใช่ครับ
เดี๋ยว มันนี่ขอเกี่ยวกันเถอะ
ขึ้นได้ครับ
บ่มีไผมาเกี่ยวเขาซอยผมเลยเอาไปเอามาไปอัดฟางกันเบิดแล้ว
ไม่ใช่อะไรนะพี่เดี๋ยวเราเอาอัดฟางเสร็จใช่ไหมพี่ แล้วเราเอาไปตั้งไว้แล้วก็เราค่อยเอารถตักขึ้น
อ่า อ๋อครับ
แต่สิบล้ออัดฟางมีนะไอ้แบบว่า วิ่งไปแล้วมันขึ้นสิ แบบว่าเขาเรียกอะไร วิ่งไปใกล้ๆฟางมันขึ้นเองอะไรเงี้ย
อ๋อ
มีนะครับแต่ผมหาลิงก์ไม่เจอ
รถเกี่ยวสิ่งค่ะครับลำโพงเต็มพาวเวอร์เว้ย รถเกี่ยวอย่างคือสิโผดโผบักโม่แตงกันเนาะ รถเกี่ยวตู้แอร์ ดิฟฟี่ยังบ่ทันได้เฮ็ดหยังอยู่ ดิฟฟี่ขี้ตั๋ว <laughs>
นี่พี่ขีด
โอ้ ควันดำ
รถเกี่ยวเครื่องจักรแรงอู้น่าจะแรงหลายอยู่ครับผมว่าเบิ่งทรงเพิ่นแล้ว เอาผมก็สิถอยได้ทีเดียว
ผมไปโหลดไอ้ หมด ไอ้หมดท้องเรือครับหัวหน้า ลูกลูกลูกพ่วงท้องเรือครับตีฝาท้ายได้อีก
ครับ อู้แจ๋ว
เอ้ามีเหรอพี่
อ่าใช่ครับหมดท้องเรือครับ ผมไปโหลดของฝรั่งมา
พี่ฟ้าท้ายดังปังเลยนะครับ
ตีได้ครับหัวหน้าตีฝาท้ายได้อีก
ไม่แจ๋วเลยพี่
ใช่ใช่
พี่ลอง test ยังครับ
เก็บมุมนี่ก่อนครับ
ผมเล่นแล้วผมไปทำว่าตอนแรกว่าจะทำคลิปไปทำทางนะ
ครับ
อ่า
ไอ้กระบะมันแบบว่าขยับได้ใช่ไหมครับ
ฝาท้ายเลยครับตีแบบเหมือนรถจริงเลยครับ
อ๋อ
หัวหน้าเนาะหวัดดีทุกท่านเด้อพี่รถเกี่ยวนี่บ่ฮู้ว่าจักแรงแต่ว่าฮู้ว่าแรงแฮง
อยาก อยากเอ
พี่บอยต้องตกแล้วแหละ เอาไม่อยากฟังกันเลย
รถเกี่ยวแรงได้ลูกพี่อันตรายเด้อระวัง ใส่เหี้ยเลยเด้อนี่ซัวเข้าไป คุมหนูคุมหยังก็ระวังเด้ออย่าแล่นตัดหน้ารถเกี่ยวผมเด้อ
พอขาดได้ติ
ออกข่าวได้ปฏิว่า หมุมใส่เหี้ยรถเกี่ยวซัวปฏิว่า
เออ นะครับ
ครับผม
เดี๋ยวขอตัวก่อนเด้อ
ไปใส่นอก
เดี๋ยวมีงานครับ
เอา เห็นบอก
โอเคครับพ่อหนาฝันดีครับผม
บอ ทครับบอทขับ
อ๋อครับ
สวัสดีครับผมสวัสดี
วันนี้ครับหัวหน้านุก เดี๋ยวมื้ออื่นโทรไปกวนเด้อ
เอาฝันดีครับ
เดี๋ยวมื้ออื่นโทรไปกวนเด้อลูกพี่
ครับ
ครับครับ ไปทำงานต่อ
ครับผม หนานุกเนาะกัดเข้าไปแล้ว เดี๋ยวผมจะเอาไปตั้งไว้ไอ้นี่นะพี่บอย ตรงที่
อะอะไรนะ
ตรงที่พี่บอยทำลานข้าวไว้
อ่าได้ได้ครับ
ไม่รู้หัวหน้านี่ เก็บถึงไหนแล้ว
เกี่ยวไปครับพี่น้องเฮา เมื่อรถไฟละเมียนกันเลยเด้อเท่านั้นบัดนี้รถบ่แล่นบัดนี้
<laughs> คนดูเท่าไหร่นะครับ
10 คนครับเอ้ย 9แล้ว
โอ้
9 10 11 9 10 11อยู่นี่แล้วครับ
คอมเมนต์กันบ่อยไหมครับ
เป็นร้อยครับ
โอ้
โอ้ลูกพี่แม่นจะเอาจะแม่นเจ้าเสียไปโดนกินหอดเสมอลูกพี่เด้อ ติดผู้สาวบ่เจ้าเขาว่า มีผู้สาวงามเหมือนสันละ ทีมงานกันนี้เบิดเนาะหัวหน้าวัฒนะยังก็แตกสะแตกซ่ายไปเบิดเนาะ กินหอดเสมอเด้อกินหอดเสมอ
<laughs>
เนี่ยเพิ่เราเจอกันครับ
นี่น่าดูครับผมน่าดู <laughs> เดี๋ยวเผื่อเราเจอกัน
จบแล้วสิโรงพยาบาลมึง
<laughs>
รอบ่นานดอกเด้อน้องเมียเพิ่เจอกันใหม่ฮอดตะวันแล้ววะ
โอ้เต็มเต็มมากหัวหน้าเต็ม
เอาใส่รถคันรถไถเขียวนั่นใช่ไหม
ใช่ใช่ครับหัวหน้า หลุดถอยครับ10 ล้อเข้ามาไม่ค่อยถึง
อ๋อโลมเนาะ
ติดมั่งอะไรใช่ใช่ค้รับ
นาโลมโอ นาโลมบ่นะหน้าโคกเด้
เดี๋ยวผมอัดฟางอีกจักรอบก่อน ใกล้เต็มไปแล้ว
เอ้าบ่ถึงบ่ โอเคพี่น้อง เมื่อเบรกตัวลูกพี่สิไปไสล่ะ ถอยเขาใส่ก่อนครับพี่น้องคิดฮอดครับบ่ได้เบิ่งจักเทื่อครับผมบ่เป็นหยังลูกพี่ เฮาก็ทำหน้าที่ของเฮาครับ ทุกคนต่างมีหน้าที่บางจุกก็ลุกขึ้นมาบาดนี้จังหวะนี้บางจุกเฮาสวัสดีครับบางจุก ดีครับผมพี่น้องอายมาเด้อแข้งครับมื้อนี้ข้าจะไปติดธุระ เออรถเที่ยวคันนั้นคือสิตีกันสองคันนะว้าว
<laughs>
แล่นน้ำกลนกันลองซองลองซองดีครับ
บอทขับช้านะครับหัวหน้า
ครับมั่วป่ะนะครับเหยียบเขาสั่งเบิดระบอดนั่น
<laughs>
ผมไม่บอดตัดอ้อยมันยังเหยียบอ้อยเขาพังเบิดยังว่าโอ้จนได้ไล่หนีไปจ้างบ่จ้างดอก บ่มาตรฐานแห่งนั่นว่า
เจ้าของไร่เขาก็ว่าเลยนะ
เอ้ย บึกคอนใส่ไปแล้วบางที มื้อนี้กล้องบ่ได้เปิดครับพี่น้อง มื้อนี้ขออภัยอีหลีปลาห้ำเล่นครับมื้อนี้ <laughs> ขออภัยขออภัย กล่องไม่มีปัญหาบ่แม่นเว้าเล่นเด้ออย่าไปเชื่อผมแต่ผมบอกไปเรื่อยๆ กล่องมีปัญหาครับเดี๋ยวมื้ออื่นสิซ่อมใหม่
กล่องเกี่ยว
เนาะ
บอทเกี่ยวฟางเล่นไปแล้วครับหัวหน้า
อ๋อแม่นแล้วครับ ทำไปได้เนาะ
นี่ฟางเต็มแล้ว อีกสองก้อน
อย่าว่า <laughs> อย่าว่า มันนอนเนาะพี่น้องเอาไปไลฟ์ เปิดนะครับ บ่อยากเปิดกล้องยานลุกขึ้นแล้ว เห็นอนาคอนดาสิตื่นแตกตื่นหมดเฮ็ดจังไดนอนไหลลูกเขาเจ้าไหลเฮ็ดจังไดเนาะ แม่นบ่หัวหน้าตะวัน
ห่วยตัวกัน
<laughs> ดูเขานอนไหลสิจังไดอนาคอนดาหลอกเอาแหว
สุดยอดดีๆเจ้า
<laughs> ลามกจะกระเปดอีหลีผม อย่าถือสาอุ้ยคือดีแท้ลูกพี่ไป เนี่ยก็ล็อกซองเลยว่ะ แต่ว่าเก็บเบิดบ่ เก็บบ่เบิดเสยครับ ต้องมีขากลับอยู่ นี่รอบสุดท้ายนี่ต้องลงตีหนูแล้วผู้ใดก็ได้ บูปลาโดน้ำจืดว่าซั่นปาดปลาโดน้ำจืด ห้ามแปดอีกแต่แล้วครับห้ามแปดตลอดมันก็สมัยตะกี้ล่ะ ตะกี้แห่งแปดทุกมื้อตัวตะกี้แปดเอาแปดเอาเว้ย
ได้กี่ก้อนเนาะนี่ สอง แปด 14 14ก้อนพี่
โอ
ก้อนละ20
้
บาทเด้อ
ได้ได้ครับ
หัวหน้าแม่นเจ้าบ่ปลาดูน้ำจืดบ่พี่เจ้า ไม่ซิ่งก็สายเพิ่นว่า
นั่น
ซับพิสิทธิ์ทีเด็ดเสียคิบิว เสียหยอง1994ท่าน1994 YouTube อภิชัย บุตรดาเขีย ดีครับเสียเฉินโอ้เสียเฉินซื้อสมาธิเลย อาเฉินบ่ลูกพี่ โอเคสิกระแดดตัวบัดนี้ลูกพี่ฮะ
โอ้
หัวหน้าเลือกเลยนะครับถ้าหัวหน้าเกี่ยวข้าว หัวหน้าเลือกเลยนะครับผม